ดูอีกามันป้อนเหยื่อให้ลูกมันครับ เมื่อแม่มันได้อาหารเสร็จแล้ว สังเกตดู เขาจะป้อนอาหารให้ลูกเขา ตัวนี้คือตัวแม่ครับ กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆครับ เพื่อจะมาเอา อาหารครับ สังเกตดูเขาจะไม่กินนะครับเขาจะเอาเข้าไปในปากก่อน เสร็จแล้ว เมื่อได้พอสมควร เขาจะกระโดดไปหาลูกเขานะครับ เพื่อจะเอาข้าวนี้ไปป้อนให้ลูกกิน แล้วผมเห็นลูกก็มีอยู่ 2-3 ตัวซะด้วยครับรอแม่อย่างเดียว ตัวที่กำลังร้องอยู่นั่นแหละครับนี่แหละครับ เขาเดินมาหาแม่เขาแล้วกระโดดมาครับลูก3ตัวครับ เตรียมป้อนแล้วครับ อันนี้ครับป้อนแล้วครับ โอเคครับ